ทุกคนเชื่อไหมคะ Smart Watch ทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ฟิตแค่เรื่องออกกำลังกายนะ แต่ยัง fit in กับ all day lifestyle ตั้งแต่เช้าจนเข้านอนเลยค่ะ บอกเลยว่าลงตัวกับชีวิตแบบสุดๆ แต่จะลงตัวแค่ไหน ตามเบมาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยข้อมูลการนอนหลับอย่างละเอียด เช็คปฏิทินรอบเดือนเพื่อวางแผนใช้ชีวิตได้เต็มที่ ดูข้อมูลแคลอรี่ มื้อนี้กินไปกี่แคลก็รู้หมด ตอบแชทง่ายๆ ด้วยข้อความ Quick Reply บางเบาสวมใส่ง่าย ลุคไหนก็ดูดีกับ Fashion Square Design แถมยังเปลี่ยนจอ Watch Face ให้เข้ากับชุดที่ใส่ ใช้ เอ ไอ Match Total Look ได้ลงตัว ทำงานไม่มีเหงา เปิดเพลงบิวอารมณ์กันสักหน่อย เรื่องงานก็เต็มที่ เรื่องสุขภาพก็จริงจัง พร้อมติดตามสถิติการออกกำลังได้มากกว่า หนึ่งร้อย โหมด เพิ่มความฟิตแบบล้ำๆ ด้วยแอนิเมชันแนะนำท่า Warm Up และ Cool Down ไม่พลาดทุกการติดต่อ ออกกำลังอยู่ก็รับสายได้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ เช็ค Heart Rate และ Monitor เอส พี โอ ทู แบบ Real Time ก่อนนอนมาดูกันหน่อยสิว่าฟิตได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า แค่กดดูข้อมูลสรุปกิจกรรมแค่นี้ก็รู้เรื่อง เกือบลืมไปอีกเรื่อง HUAWEI Watch Fit สาม เขาแบตอึดสุดๆ ใช้งานได้สูงสุดถึง สิบ วันเลยนะ และนี่คือหนึ่งวันที่ลงตัวของเบเบ้กับ HUAWEI Watch Fit สาม เจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ